ลองถ่ายคลิปไปเพิ่น
หลุดหรือเปล่า
หาบ่ หลุดอีหลี
หลุดวะ
ว้าก็ดวงดี
มันหลุดในราคาว่าดี
ดวงดีใช่ไหม มันติดปากกับโบรุดแล้ว
รุดตอนส่วนนั่นบ่จัก
ฮะตอนส่วนบ่
เนาะ
รุดแล้ว เดี๋ยวไปได้นะฮะนะ
จะดินแห้งนะกูยันเบ็ดของมึง
หลุดปากเลย
โอ้ยเผลอๆมันเกาะปากคือเกาะใส่บุโคตรหลุดว่ะ
หลุด มันติดปาก
เกาะใส่บ่เห็นบ่คนนึงครับ
บ่เลยครับ เมืองห้อนห้อนหมากเลยเด็กเด็ก
โอ้ติดข้างว่ะ
ข้างตะวันหลุด หอยแค่ข้าง
โอ้ต้นนึง
บ่ได้เข้าปาก
อืม
ติดข้าง
รุดล่ะว้าย
หอยแค่ข้าง จะจกแง่ไหนจะตายจะตาย
เออเสือจะกลับมากิน
มันติดข้างอยู่ไหนวะว่าเห็นเนาะ
ติดข้างนอกเบ็ดเกาะอยู่ทางนี้พ่อ
ว่านึงเนาะ แม่นบ่
เมียนเบ็ด
คันเกาะด้านในมันต้องอยู่ผีมันต้อง
เบ็ดบ่ได้เข้าข้างใน
เออ
เบ็ดเกาะปากข้างนอก
พี่
ครับ ครับไม่ติดปาก